สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ เอาวันนี้นะคะ คุณครูนะคะก็จะมาบอกวิธีการทำให้ผักสลัดนะคะ มีอยู่มีกินตลอดไปเลยนะคะ แล้วก็วิธีการที่คนที่เพาะกล้าผักสลัดแล้วไม่ขึ้นนะคะ ทำยังไงถึงจะมีผักสลัดกินไปตลอดนะคะ วิธีการง่ายๆค่ะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเรามารับฟังกันนะคะว่าวิธีการจะมีอย่างไรบ้างนะคะ นี่นะคะเขาเรียกว่าผักสลัด ผักสลัดก็ที่เอาไว้ทำแซนด์วิชนะคะ หน้าตาเป็นอย่างนี้นะคะ เด็กบางคนไม่เคยเห็นนะคะ คือเห็นเฉพาะอยู่บนแซนด์วิชแล้วเรียบร้อยนะคะ ต้นของมันเป็นอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะต้นผักสลัดนะคะ คุณครูก็เอามาเพาะลงไว้ในเข่งนะคะ อันนี้เข่งนะคะ ก็ใบละยี่สิบห้าบาทนะคะ เข่งนี้ใบละยี่สิบห้าบาทนะคะ อันนี้ก็มีอยู่หนึ่งต้นสองต้นนะคะ ค่ะ มีอยู่หนึ่งต้นสองต้น เอ้ย เดี๋ยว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 หรือว่ามันเป็นต้นเดียวนะคะ ขอดูก่อน อ๋อ นี่ค่ะ มีหนึ่งต้นสองต้นนะคะ อ่า มีอยู่ทั้งหมดสองต้นนะคะ ทีนี้วิธีการง่ายๆที่คุณครูเพาะนะคะ ที่อยากจะแบ่งปันก็คือ อ่า เดี๋ยวบอกก่อนนะคะว่าผักสลัดที่เห็นอยู่เนี่ยคุณครูไม่ได้ใช้วิธีเพาะกล้าขึ้นมานะคะ เพราะว่าซื้อซองมาแล้วคุณครูเพาะผักสลัดไม่เคยขึ้นเลยนะคะ ทีนี้วิธีการง่ายๆก็คือวันนั้นคุณครูไปซื้อผักสลัดมานะคะ สิบบาท แล้วแบบว่ากินไม่หมด ก็เลยเอามาชำ เอามาชำก็คือเอามาปักลงดินแบบนี้นะคะ แต่ว่าต้องเป็นผักสลัดที่มีรากติดมาด้วยนะคะ ใช่ค่ะ เอาผักสลัดที่เราซื้อจากตลาดแล้วเขามีรากติดมาด้วย เอามาลง ลงแบบในนี้ อ่า ลงในดินนะคะ หรือจะลงในกระถางก็ได้นะคะ แต่ว่าคุณครูมีตะกร้าก็ใช้ตะกร้านะคะ เสร็จแล้วก็รดน้ำพรวนดินตามปกตินะคะ ปรากฏว่าไม่ถึงอาทิตย์ค่ะ อ่า เขาก็แตกยอดออกมาใหม่ข้างๆนะคะ แตกยอดข้างๆยังไงก็คือตรงนี้นะคะ อ่า แต่อันนี้คือเขาจะแตกยอดข้างๆออกมา แต่อันนี้คือเขาไม่ได้แตกนะคะ คืออันนี้เขาแตกออกมาแล้วคุณครูก็ตัดกินแล้วเรียบร้อยนะคะ อ่า เวลาตัดเราจะไม่ตัดออกหมดนะคะ เพราะว่าเดี๋ยว เดี๋ยวเขาก็จะงอกออกมาใหม่นะคะ เราก็จะตัด ให้มันเหลือข้างๆไว้นิดนึง แล้วเดี๋ยวเขาแตกออกมาใหม่นะคะ อันนี้ทำไมเขาก้านยาวจัง ที่เขาก้านยาวออกมา เพราะว่าเขาต้องหาแสงนะคะ เนื่องจากว่าอันนี้คุณครูปลูกไว้ ใกล้กับค้างถั่วฝักยาวนะคะ พอต้นถั่วฝักยาวเขา โตแล้วใบมันใหญ่นะคะ เขาก็เลยต้องการหาแสง เขาก็เลยจะออกมาในลักษณะนี้ ก็เลยต้องพุ่งขึ้น เพื่อที่จะหาแสงแดดนะคะ ก็เลยจะเห็นว่าผักสลัดคุณครูก็จะ ยาวนะคะเขาพุ่งหาแสงก็เป็นลักษณะที่ปกตินะคะ ทีนี้สมมุติว่าเราทำตามวิธีคุณครูก็คือไปซื้อผักสลัดมา ซื้อผักสลัดมาแล้วก็เอามา เพาะกล้าตอนแรกเขาก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวพาไปดู ทีนี้มาดูผักสลัดของเรานะคะ เดี๋ยวคุณครูจะไปทำแซนด์วิชนะคะ เนื่องจากว่า อันเนี้ยมันยาวเกินไปแล้วนะคะ คุณครูก็จะตัดตรงนี้เลยนะคะตัดแล้วก็เอาไปทำแซนด์วิชตัดได้นะคะ พอตัดแล้วเดี๋ยวเขาก็แทงยอดขึ้นมาใหม่นะคะ สลัดคุณครูก็ไม่ได้ทำเยอะนะคะ เพราะว่า มีแค่ สองถึงสาม อันเองนะคะ อันนี้ก็เวลาทำสลัดเราก็ใช้ ใบของเขา อย่างละหนึ่งใบแค่นั้นก็เต็มแผ่นขนมปังแล้วค่ะ นี่แหละค่ะวิธีการ ปลูกผักกินเองง่ายๆที่บ้านนะคะ บางคนอาจจะว่าเอ้ามันจะพอเหรอคุณครูพอค่ะ เพราะว่า เราไม่ได้กินสลัดทุกวันนะคะ กินทุกวันก็เบื่อ ก็กว่าเขาจะงอกออกมา แล้วก็กินอย่างอื่นรอนะคะ แล้วก็ขนมปังเป็น สินค้าประเภทเก็บนานไม่ได้นะคะ เดี๋ยวขึ้นรานะคะ ต้องรีบกิน ฉะนั้น ก็วันนี้ก็ กินแค่สักสาม สามแผ่น แล้วก็ มะเขือเทศนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูมะเขือเทศกับมะเขือเทศ คุณครูก็เพาะไว้เหมือนกันค่ะ เท่านี้ก็อิ่มแล้วค่ะ เอามะเขือเทศนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะ มีมะเขือเทศ ที่ นี่นะคะ มีกับมะเขือเทศอันนี้เนี่ย อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวหา มะเขือเทศเห็นไหมคะ เอ๊ะ ทำไมไม่เห็น เห็นยัง อ้า เห็นแล้ว นี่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 มะเขือเทศนะคะ นี่มะเขือเทศนี่ก็ปลอดสารพิษเหมือนกันนะคะ นี่มะเขือเทศนะคะ มะเขือเทศนะคะ มะเขือเทศก็ปลูกไว้เหมือนกัน โอเคค่ะอ่าตอนนี้เรามาดูสลัดนะคะ วิธีตัดก็เอา อาจะเด็ดก็ได้นะคะ แต่ว่าคุณครูก็จะไม่เด็ดนะคะ เพราะว่า สงสารเขาค่ะ ก็เอากรรไกรตัดดีกว่านะคะ คมดี แล้วก็ตัดไปเลยค่ะ จะเห็นว่ามียางนะคะ เนี่ยค่ะยางบางคนไม่เคยเห็นยาง เนี่ยเห็นไหมคะยางน้ำขาวๆออกมา อ่านั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมผักสลัดถึงสวยนะคะ เพราะว่า มันมีน้ำยางค่ะ พอมียางปุ๊บ แมลงไม่ชอบนะคะ เขาก็อาจจะมาเกาะบ้างนะคะ แต่ว่าไม่ชอบเขาก็บินหนี นะคะ อ่าฉะนั้น เมื่อเขาไม่กินเราก็กินเองนะคะ ก็เอาอันนี้ตัด นะคะ ปลอดสารพิษแน่นอน แมลงยังไม่กินเลยนะคะ ไม่ได้ฉีดยานะคะรดน้ำเฉยๆ สลัดภาษาอังกฤษนะคะก็คือ S A L A D S A L A D นะคะ ขอตัดก่อนนะคะ ไปทำ แซนด์วิชก่อนค่ะ โอเคนะคะจำได้นะคะวิธีการ ทบทวนนะคะ วิธีการปลูกผักสลัดง่ายๆก็คือ ไปซื้อมาจาก ตลาดมาเลือกที่ยังไม่ เลือกที่มีรากด้วยนะคะ รากภาษาอังกฤษก็คือ root นะคะ root R O O T root นะคะ root R O O T แปลว่าราก แล้วก็เอามาปักชำลงดินแบบนี้นะคะ ปักชำลงดินใส่ ตะกร้าหรือใส่เข่งหรือใส่ ภาชนะอะไรก็ได้นะคะที่มี ปักชำลงไปเลยนะคะ แล้วเขาก็จะเหี่ยว เหี่ยวลงข้างๆ ก็ไม่ต้องตกใจ รดน้ำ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  อย่างน้อยวันละหนึ่งครั้งนะคะ เขาก็จะแตกยอดออกมาใหม่แบบนี้ นะคะ โอเคค่ะจำได้นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้คุณครูด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้คุณครูด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย